ความฉลาด ความโง่ ฉลาดนี่ก็อยู่ใกล้กับความโง่ คนที่ไม่ฉลาดก็คือคนโง่ คนที่โง่ก็คือคนไม่ฉลาด ซึ่งบางครั้งบางทีในตัวคนเดียวนั่นแหละ บางครั้งก็ฉลาด บางครั้งก็โง่ หรือฉลาดในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็โง่ในบางสิ่งบางอย่าง เวลาโง่แล้วทำให้เรา อึดอัดใจ เกิดปัญหาก็แก้ไม่เป็น แก้ไม่ถูก แก้ไม่ได้ แต่คนฉลาดก็แก้ได้ เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนฉลาดไปบ้าง อันไหนปัญหาไหนที่เราแก้ไม่ได้ ก็พยายามศึกษาไป ทำความเข้าใจ เรื่องนั้นๆ จนเห็นประจักษ์แจ้งว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อะไร ดูเขาคิดคนเนี่ย เรื่องใหญ่โตมโหฬารเขาก็คิดได้ คิดเครื่องบินความเร็วสูง คิดเครื่องบินรบ คิดเรื่องยานอวกาศเขาก็คิดได้ คนเหมือนเรานี่แหละ สองมือสองตีนเหมือนเรา สองตา แล้วก็มีแนวความคิดเหมือนกับเรา แต่เขาแสวงหา สิ่งที่ต้องการจะรู้สิ่งที่เขายังโง่อยู่ พอเขาพบแล้วเขาก็ฉลาด แล้วก็จะไม่โง่อีกต่อไป ก็สบายนะ บรรลุ ความมุ่งมา่ปรารถนา เราท่านทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันนะ อย่าสำคัญตนว่าเราฉลาดแล้ว ในทุกเรื่องนะ เราอาจจะฉลาดในบางเรื่อง สิ่งไหนที่เรายังไม่รู้นั่นก็คือเรายังโง่อยู่ พยายามทำความเข้าใจในสิ่งนั้นๆให้ชัดขึ้นชัดขึ้น เพิ่มพูนปัญญาให้แก่ตน ในที่สุดเราก็แก้ปัญหานั้นได้ สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นให้เราได้ใช้สอยนะมันเกิดมาจาก ความคิดทั้งนั้นนะ คิดแล้วก็ หาความฉลาด ผลิตขึ้นมา ให้เราได้ใช้สอย เราก็ทำบ้างนะ